สวัสดีครับสำบายดี สวัสดีทุกท่านครับ มาเบิง สวัสดีครับสำบายดี สวัสดีทุกท่านครับ มาเบิง ดูนักท่องเที่ยวครับ โอ้โห ดูตามชมครับ นี่จะเป็น ชาวเวียดนามทุกคนนะ นับ500คนนะท่านผู้ชมนะที่เพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ดูครับ เยอะมากๆท่านผู้ชม คือแบบไม่รู้ว่าจะเยอะยังไงแล้วนะครับนะออมก็โอ้โหเพิ่งมาเห็นครับผมนะ เดินแบบเป็นขบวนครับชาวเวียดนามเนาะนับ500นะอ้อมนะคร่าวๆนะครับ500นะ มอมบอกเลยว่าน่าจะเกินนะครับท่านผู้ชมนะทำเอาก็เรือ ประตูเรือเล็กไปเลยนะท่านผู้ชมโอ้ยอยู่ครับ โอ้โหดูครับ บรรยากาศแบบ น่าเที่ยวและน่าคึกคักมากๆครับผมนะ เยอะจริงๆครับ คิดว่าหมดแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่หมดเนาะดูครับผม ดีแต่หมอมาเห็นพอดีนะท่านผู้ชมเนาะป๊าดไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะชาวเวียดนามชอบการท่องเที่ยวไทยขนาดนี้เลยเหรอครับผม ดูเพิ่นยกขบวน มาแบบ บุกเรือนำเที่ยวไทยแบบอย่างคึกคักนะท่านผู้ชมครับมาแบบกรุ๊ปทัวร์เนาะ โอ้โหครับผม สะออนเด้สะออนการท่องเที่ยวเพิ่นเนาะ คือแบบเยอะมากๆหรือว่าเต็มที่เนาะ คนไทยเพิ่นบริการแบบสุดยอดจริงๆนะ บอกได้เลยว่าประตูเรือกะแทบเล็กไปเลยนะทุกคนดู ว้าวเห็นแล้วก็ตื่นเต้นแทนเพิ่นเนาะ ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้นะครับผมนะ เยอะกว่านี้ไม่มีแล้วเด้อครับผม โอ้นะ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผมนะยังไม่หมดนะ ประตูเรือก็โอ้ยแทบเด็กไปเลยนะ นี่แหละครับเนาะ สมแล้วแหละที่เพิ่นได้อันดับหนึ่งของ เอเชียหรือว่าอาเซียนเนาะที่นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวบ้านเพิ่นหลายที่สุดนะท่านผู้ชม ขนาดบนเรือก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับดู เดินกันขบวนแบบเป็นขบวนอันนี้ก็เป็นกลุ่มนะครับผมนะ ดูนี่ก็ต้องต่อคิวกันลงนะครับนี่น่าจะเป็น ชาวจีนนะทุกคนนะชาวจีนให้ชาวเวียดนามลงก่อนเนาะ ค่อยลงมาท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ต่อคิวนะ จะมี เด็กไทยเนาะแต่งชุดไทยมารับ นักท่องเที่ยวนะครับผมนะออมก็เห็นแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยเนาะใส่ชุดไทยสวมสดาโอ้โหมันได้สังได้บรรยากาศจริงๆครับ มาเด้อมาเบิ่งนำกันครับ นี่ก็จะเป็น พนักงานเนาะต้อนรับบนเรือนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับผมนะ ที่แบบมาเที่ยวเมืองไทยก็ต้องเห็นแบบนี้ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็รอลงน่าจะรอบถัดไปนะผมนะเนาะ โอ้นักท่องเที่ยวครับ แน่นเลยครับวันนี้แน่นอันนี้ก็ลงไปหมดแล้วเนาะ นี่ก็รอนักท่องเที่ยวรอบสุดท้ายนะแต่วันนะที่ได้เดินขึ้นเรือเนาะ โอ้โหดูครับ ที่เยอะมากๆครับ อ้อมบอกเลยว่าประตูเรือนี่น่าจะเล็กเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวมา ขึ้นเรือเพิ่นมาแบบขโยงขโยงมาเนี่ยโอ้แทบจะเข้าไม่ได้เลยนะเนาะ ก็ว่าอะไรนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับผมดู โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เรือก็กำลังจะออกเนาะ คนไกลๆนู้นสิบ่อ้อมซูมได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเนาะโทรศัพท์บ่อ้อมอาจจะซูมไปแล้วภาพไม่คมชัดหรือว่าภาพมองไม่เห็นเนาะข้างบนก็จะเป็น พลังงานบนเรือไทยนะครับ โชว์การฟ้อนรำเนาะศิลปะไทยนะทุกคนนะ ว้าดเห็นแล้วก็ น่าชื่นชมมากๆนะเมืองไทยเผยแพร่ดูครับให้ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับผมนะ บนเรือนะผมนะว้าดพี่น้องครับพี่น้องเอ๋ยเบิ่งนำกันเด้อครับ เรือก็ออกไปแล้วนะครับ ขอให้เที่ยวสนุกนะครับผมนะ คิดว่าจะ สวยงามขนาดนี้เนาะนู่นก็เป็นนักท่องเที่ยวครับบนเรือเต็มเลยครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง YouTube BAO AOM Channel ครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ